มาค่ะ มาทำลาบเห็ดขอนกันนะคะ เก็บเห็ดนะคะ สดๆเลยค่ะ เห็ดสดไม่ต้องล้างนะคะ ใส่หม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ต้มให้น้ำเดือดเลยค่ะ จนเห็ดสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักเห็ดขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอเห็ดสะเด็ดน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ปรุงรสนะคะ โดยใช้หอมแดงพริกขี้หนูหั่นนะคะ แล้วก็ผงนัวนิดนึง พริกป่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ประมาณ 1 ช้อนนิดๆนะคะ มะนาวนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำมันงานะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแต่งสีด้วยผักชีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า แต่ชิมรสก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบค่ะ